ครับก็นี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งครับสำหรับ การตัดต้นข้าวครับ ซึ่งแปลงนี้จะ ตัดเฉพาะใบครับ แล้วก็เพราะว่า หญ้าก็ใช้ ตัวสกีครับตัดครับนี่ครับ นี่ลักษณะของถ้าเราใช้ตัวสกีตัดครับมันจะ อาจจะโล่งๆแบบนี้ครับ หลายคนก็ มีคนถามมาครับว่า ตัดช่วงไหนครับ แล้วก็ตัด สูงขนาดไหนครับ ก็ การตัดครับ ก็ตัดในช่วงของระยะข้าวแตกกอครับ แล้วก็ ตัดไปถึงไหนก็ตัดให้ดูตัวนี้ครับ ดูต้นข้าวครับ ถ้ามัน ยังแบนๆครับ แล้วก็นิ่มๆก็ตัดได้ ตัดตัดได้ตลอดแล้วครับ ยกเว้นมัน จะ เริ่มกลมครับคือคือมันจะเป็นเป็นข้อเป็นป้องครับ ถ้าเราตัดมันจะทำให้การออกยอด ก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยดีครับ ดังนั้นก็ต้องถ้าตัดก็ต้องตัดในช่วงที่ ยังแบนๆอยู่ลักษณะนี้ครับ ตัวนี้เจ้าของตัด ก็น่าจะประมาณสิบเซนครับตรงนี้ครับ คือ การตัดนะครับตัดต้นข้าว ถ้า ก็ประมาณสิบ สิบกว่าวันสิบห้าวันนะครับ ก็จะ ออก ใบมาเท่าเดิมก่อนที่เราจะตัดนะครับ ซึ่ง ต้นข้าวจะออก ใบหรือออกยอดค่อนข้างไวครับ ตัวนี้ตัด เฉพาะใบครับไม่ได้กำจัดหญ้าครับถ้าถ้าตัดเพื่อจะกำจัดหญ้าด้วยเราต้องตัดต่ำให้ต่ำกว่านี้ครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราตัดสูง ตอหญ้าเขาจะสูอยู่สูงครับแล้วก็ พอเราเอาน้ำเข้าใส่ครับมันจะไม่ท่วมครับ ซึ่ง ต้นต้นหญ้าก็อาจจะไม่ตายหรือ ก็อาจจะออก มาอีกครับ ซึ่ง ไอ้ต้นต้นหญ้าธรรมธรรมธรรมชาติของต้นหญ้าแล้ว มันจะออกช้ากว่าต้นข้าวแน่นอนครับ เนี่ยครับ ออกค่อนข้างไวครับก็สิบห้าวันนะครับเท่าเท่าเท่าของเดิมที่เราตัดออกครับ ซึ่งก็หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเขาถึงตัด ซึ่งก็มีเหตุผลอยู่สองสามอย่างครับ อย่างแรกครับ ป้องกันการล้มได้ครับ เพราะว่าถ้า เราไม่ตัดครับ มันจะทำให้ ไอ้ ต้นค่อนข้างจะสูงใหญ่ครับ แล้วก็จะทำให้ ใบแน่นใบ หนาครับ มันอาจจะทำให้ข้าวล้มได้ครับ แล้วก็ประประประเด็นที่สองครับ คือ ถ้าถ้าใบมันเยอะใบมันหนาครับ ไอ มันจะมีความชื้นครับ ก็โรคและก็แมลงครับ ก็จะจะมาอาศัยอยู่ครับ ตรงนี้ครับขึ้นมาเท่าเดิมนะครับ แต่ว่า ก็ค่อนข้างจะโล่งกว่าเดิมครับ ก็ พอมันทึบครับ อากาศก็จะแย่งกันนะครับ แย่งกันหายใจพูดง่ายครับ พอมันโล่งโล่งลักษณะนี้ครับ มันก็จะทำให้ อ่า ไม่แย่งอากาศกันครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อ่า พอเราตัด เสร็จครับ ตัด ต้นต้นข้าวที่ตัดนะครับรวงรวงจะใหญ่กว่าต้นข้าวที่ที่ไม่ได้ตัดครับ ก็ตามหลักของตัวเลขที่เขา ทำกันมาก็คือประมาณ เกือบเกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ คือผลผลดีของการตัดต้นข้าวครับ ก็ต้องย้ำอีกทีครับสำหรับการตัดครับ ห้ามตัด ตอนที่ลำต้นเริ่มเริ่มกลมหรือเริ่มแข็งครับ ซึ่งตัวนั้นจะเป็นข้อหรือเป็นป้องไปแล้วครับ มันจะทำให้การออกยอดค่อนข้างจะช้าครับ การเจริญเติบโตก็จะไม่ค่อยดีครับ นี่ครับก็แปลงนี้ครับค่อนข้างจะ ผมว่าตัดขนาดนี้พอพอดีเลยครับ ก็จะโล่งจะโปร่งกว่ากว่าเดิมเยอะครับสำหรับต้น ข้าวที่ออกมาใหม่ครับ ครับก็อันนี้เป็นนาหยอดครับ แล้วก็ตัด ตัดใบครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นนาดำครับ นาดำที่ ปลูก ต้นต้นต้นเดียวครับ ใช้ต้นกล้าต้นเดียวหรือ หรือไม่ไม่เกินสองต้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มจะแตกกอครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมมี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  เอ่อมีภาพครับที่ ตอนปลูกใหม่ๆครับที่ปลูกต้นเดียวครับ แต่ตอน นะครับก็ ตอน ปลูกครับ ก็จะใช้แค่ต้นกล้าแค่ต้นหรือสองต้นครับ แต่ตอนนี้ เริ่มแตกนี่ลักษณะของการแตกกอครับ ซึ่งการแตกกอของไอ้ ต้นข้าวต้นเดียวครับจะทำการแตกกอก็จะออกลักษณะ ห่างๆกันแบบนี้ครับแต่ว่า ถ้า ถ้าเราปลูกหลายๆต้นครับเป็นห้าต้นสิบต้นนะครับ มันจะขึ้นมาลักษณะเหมือนกับ ถ้าก็จะแย่งทั้งอากาศแย่งทั้งอาหารกันนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นหรือสองต้นแบบนี้มันจะแตกกอค่อนข้างจะสวยครับ มันจะพยายามรักษา ระยะห่างกันไว้ครับแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าปลูกหลายต้นมันมันจะไม่ไม่ไม่ออกลักษณะนี้ครับ มันจะขึ้นมันมาพร้อมกันนะครับขึ้นมาลักษณะนี้ครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าเป็น ต้นเดียวก็จะมันก็จะออกลักษณะนี้ครับ เพราะว่าธรรมชาติของต้นข้าวเวลามันแตกกอครับมันจะ ออกด้านข้างครับ ก็เพื่อจะให้มันโล่งครับให้ต้นโล่งครับแล้วก็ ไม่แย่งอากาศกันครับ นะครับก็ เป็นนาดำครับ ซึ่งนาดำก็ไม่ไม่จำเป็นต้องตัดใบครับ เพราะว่าตอนที่ เราถอนต้นกล้ามาครับเราก็ตัด ไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ นาดำก็จะ ใบจะน้อยกว่านาหยอดครับ ครับก็นานาแปลงนี้ก็จะ เป็นนาหยอดเหมือนกันครับแต่ว่า เขาจะ ก็ตัดลักษณะเหมือนการกำจัดหญ้าไปในตัวด้วยครับ ก็ ก็หมายถึงการตัดทั้งทั้งทั้งต้นข้าวและก็ต้นหญ้าครับ นะครับก็ ตอนแรกก็จะหญ้าก็จะเยอะกว่านี้ครับแต่ว่า อพอตัด ก็ยังมีต้นหญ้าบางส่วนครับที่ยังออกมา ซึ่ง ถ้าออกมาลักษณะนี้ก็น่าจะน่าจะกำจัดได้ครับ คือตอนนั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพครับตอนนั้นครับว่าไอ้สภาพของ นาแปลงนี้ครับตอนก่อนที่จะตัดนะครับ มัน หญ้าเยอะขนาดไหนครับ เนี่ยครับก็ผมได้ไปถ่ายไว้ตอนที่เจ้าของตัดครับ ก็ เต็มไปหมดแล้วครับไม่รู้ว่า ต้น ต้นหญ้าหรือต้นข้าวครับ ก็วันนี้ก็เจ้าของตัดพอดีครับตอนที่ผมไปครับไปถ่ายไว้ นะครับก็ ตัดตอนนี้ครับเหมาะสมที่สุดครับตอนที่ต้นหญ้าเริ่มออกดอกครับ ซึ่งบางที มันก็จะไม่โตอีกเลยครับถ้าเราตัดตอนที่มันออกดอก ก็ เจ้าของก็ตัดตอสูงไปหน่อยครับมันทำให้ ไอ้น้ำไม่ไม่ท่วมครับไม่ท่วมตอตอหญ้าตอตอหญ้าครับมันทำให้มัน ก็ยังมีออกมาอยู่ครับนี่ครับ คือถ้าตัดถ้าตัดจะให้ มันต้องตัดให้มันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าคะนาครับ เพราะว่าเวลาเราเอาหน้าน้ำน้ำใส่ครับมันจะ มันจะได้ท่วมตอครับ แต่ แบบนี้ครับก็ ก็ถือว่าน่าจะน่าจะใช้ได้ครับคือส่วนใหญ่ตายครับ หรือไม่ก็ ถึงไม่ตายครับแต่ว่าการออก ยอดหรือการ เติบโตหรือขึ้นมาอีกทีครับต้องอาจต้องใช้เวลา ก็เป็นเดือนนะครับ แต่ว่าต้นข้าว ใช้เวลาประมาณสิบห้าวันครับก็จะ ขึ้นมาสูงเท่าเดิมครับ สูงเท่าไอตอนที่ก่อนที่เราจะตัดนะครับ นะครับก็ถ้า ใช้ตัวสกี ตัดหญ้าที่ผมทำครับมาเดินอีก สักรอบผมว่าน่าจะ น่าจะใช้ได้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับคะนามัน มันค่อนข้างจะต่ำอะครับมัน ตอตอหญ้าก็อยู่ในระดับคะนาครับ พอน้ำเข้าใส่มันก็ไม่ท่วมครับเนี่ยครับ คือตามหลักแล้วต้นข้าวครับมัน เราจะตัดต่ำยังไงก็ได้ครับ ขอให้อย่าเอารากมันออกแค่นั้นเองครับ ยังไงยังไงมันก็ออกหน่อขึ้นมาครับ